พลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยหรือวัดตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวรรณโตมิงบ่มีพี่น้อง <coughs> มาดำเนินรายการเสียงธรรม จากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับแม่พี่น้องทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ 5:30 ถึงที่ 6 <coughs> ตั้งกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าโตรวตตรังตั้งหน้าตุงแจงแล่งเป็นประชา ตายวันเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย <coughs> ก็ถือว่านำหลักธรรมเมื่อจะเช้ามาฝากวันพี่น้องทุกๆวันเสาร์ ตรงนี้เพื่อเป็นการ <coughs> ใต้โตธรรมาสืบสานธรรมาหรือว่า ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังกันตามมัธยาศัยตามกำลังที่เรายังเป็นภาษาของเราภาษาใต้พ่อแม่พี่น้อง ที่แล่งกันแล้วฟังแล้วไม่ต้องแปลกันให้เจ็บบัวมากมายไกลกองแต่ว่ากองใจกันยังไม่หยุดไม่หย่อน ที่เราต่อสู้กันทุกคนทุกฐานพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19ผ่านมา3-4 ปีและท่านผู้ฟังทั้งหลายแก่กันมาทุกวันทุกวัน ก็เราเป็นนกกองใจกันพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยทุกอายุท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับคนที่ยังไม่ติดโควิด ก็ต้องป้องกันให้ดีสำหรับพี่น้องที่ติดแล้วก็ต้องป้องกันให้มาก เพื่อจะเป็นการให้กำลังใจถึงกันและกันทั้งเพนพ่อแม่พี่น้องเอาธรรมะไปเป็นสิ่งเตือนจิตเตือนใจมั่งเฝ้าระวังมั่งเขาเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องทำกันจะอยู่นานไม่นานมันอยู่ที่บุญวาสนา แต่อยู่นานไม่นานมันอยู่ที่ว่าเราต้องป้องกันดีว่าแต่เราป้องกันดีว่าก็คงจะ อยู่กับเรานานโรคพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ลงเกียรติแต่เอามาแล่งทุกวันเกริ่นก่อนรายการนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ก้องอกก้องใจกันท่านพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่กำลังต่อสู้อยู่กำลังเป็นโรคอยู่ก็ เราต้องก้ามไปจุดอันในพ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายให้กำลังใจส่งกำลังใจไปสู่ควักคว้าเป็นดินเดียวกันเราเป็นคนไทยด้วยกันสัญชาตญาณด้วยกันสัญชาติไทยอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายพอข้อสุดท้ายก็คือความก้องอกก้องใจเป็นห่วงเป็นใยกันสำหรับคนที่ไม่ติดที่ ก็ดูแลตัวเองให้มันดีสำหรับคนที่ต่อสู้กำลังติดอยู่พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้อย่างมหาศาล คนที่หายจากโรคเร็วก็ถือว่าระมัดระวัง โรควิธีการประสบการณ์อย่างเร็วพ่อแม่พี่น้องอย่าให้มันซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ว่าไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามาเจ็บกายไม่บายนี่ก็อยากเป็นไหมก็ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันคำตอบเดียวกันว่าไม่อยากเป็น พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าพอเป็นแล้วต้องรักษาดูแลให้ตัวเองให้ดีท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องตรงนี้แรงเราไปรับมาก็จริงแต่ว่าข้อสำคัญที่สุดมันออกมาจากใจก็คือความข้องอกข้องใจของคนบ้านเรา พ่อแม่พี่น้องทุกเพศทุกวัยทุกอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่ก็เป็นห่วงมากเพราะว่าตานอายุมากแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายคนใกล้ติดเตียง เหมือนกับว่าพอแรงในรู้สึกว่าก็แรงทุกวันลงเกียรติบางคนบางท่านบอกว่าแต่ว่าด้วยความข้องใจก็เหมือนคนเต้าของใจเด็กกันพ่อแม่พี่น้องเด็กนุ่งไปเตียวซิ่งเตียวเล่นเตียวป้านอยู่แต่คนก้าวนอนอยู่รุนอยู่บ้านนอนไม่ใจรับแต่ลูกหลานรับไม่ถึงรุน ตอนนั้นบอกได้เลยถึงความข้องอกข้องใจพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นบุพการีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนที่เราเลี้ยงกันมาเขาเลี้ยงกันคนเครียดได้ได้ก้องเพลและท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะคนเลี้ยงคนนี่ ถ้าพอแรงเรื่องคนเลี้ยงคนตรงนี้ไม่ว่าแต่ ตนจะเป็นลูกหลานคนไหนก็ไกลก็แล้วแต่มาจากไหนก็ไม่ได้เกี่ยว <coughs> แต่ได้เลี้ยงในเป็นบุพการีเลี้ยงดูจุบชีวิตไอ้กันนี่มันเป็นการก้องอกก้องใจก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเสนอบอกกล่าวกันนี่ในคุณธรรมของความเป็นพุทธศาสนาพ่อแม่พี่น้องว่า ความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นเรื่องของเครื่องหมายของคนดี ถ้าเรารู้จักเกรงอกเกรงใจเรารู้จักก้าวใจเด็กคนที่เราอยู่ด้วยกันแต่เป็นอะไรไปไม่ได้คือการที่ว่าเราต้อง เป็นสิ่งที่คืบหน้าวันนี้ก็เล่งเรื่องธรรมะนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่า65ปี65นี่รู้สึกว่าธรรมะเรามัน <coughs> จะถดถอยไป พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าธรรมะก็เข้าใจในชีวิตประจำวันที่ใจกันบางคนบางฐานแต่มันถึงเวลาแล้วท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่าน เราต้องวิ่งก้าวหาธรรมะให้มากในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่า ถ้าคนใดไม่มีธรรมโลกธรรมนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ความวินาศสันทีมันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายสังเกตในการควัน ไม่ว่าจะเป็นไว้ไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าการควันรายมันเกิดขึ้นมากในยุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะปี 2565 ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้กวางลวงเกียรติให้จบ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นว่าความหมายแต่ลวงเกียรติแรงนั้นเป็นจริงเป็นจังก็ไม่รู้แต่ว่าได้พบได้เห็นเป็นประจำมาเล่าให้ฟังกันว่า คนในยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าการฝันอาจจะไม่เป็นจริงมั่งฝันอาจจะเป็นจริงมั่ง <coughs> ก็ว่ามันแล้วแต่ว่าถ้าเราเกิดขึ้นในลักษณะการฝันในรูปแบบแต่ว่าฝันแล้วมันเกิดความน่ากลัวท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เราเข้าใจในเหตุการณ์นี้ได้ว่าเรารู้สึกว่าสติสตังไม่อยู่กับตัว พี่น้องทำให้พ้นมัวในการเรื่องความคิดทำให้ชีวิตเรามันนับเช่าเทินเบือนตาเกรกว่าเช้าเช้าอารมณ์ก็ไม่ดี สีสันก็ไม่ค่อยสวยงามโลกใบนี้ก็รู้สึกว่าเศร้าหมองทันทีแต่ถ้าเราฝันดีนอนหลับกินเอ็มนอนหลับ พ่อแม่พี่น้องชีวิตเราก็รู้สึกว่าคล่องแคล่วว่าเจ้าเกิดขึ้น ตื่นแล้วพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทำให้ชีวิตเบิกบาน เพราะฉะนั้นความฝันเป็นตัวที่บ่งชี้ให้แต่ละวันได้ไปสู่เป้าหมายได้แต่ว่าฝันที่เป็นจริงมันเป็นเรื่องของการตั้งความหวังไว้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็บอกว่าลักษณะของการฝันร้ายท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เราบางทีในเกิดการกลุ่มคิดของแต่ละวันพ่อแม่พี่น้องทำให้เราอาจจะฝันร้ายก็ได้แต่ว่าความกลุ่มคิดของเราที่ไม่ขาดคิดที่มันเกิดขึ้นโดยแต่ว่าเราไม่ได้ข้องอกข้องใจ ในเรื่องที่ฝันก็แบบมากมาย มากมายกายกองท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราเรียนต่อควันไรเราทำปรือมั่งนึงเราก้าวใจชันไปวัดโดยหน้าที่ของชาวพุทธท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่ากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราฝันเห็นฝันถึงที่เราคิดถึงหรือว่าแล้วแต่กรณีใดๆก็แล้วแต่ก็อยากว่ามันเป็นสิ่งที่เราตอบสนองได้ในโลกไม่นี้ในโลกใบหน้าท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าสิ่งที่เราฝันนั่นคือเป็นเรื่องที่เราจับต้องไม่ได้ มันจะดีจะร้ายมันอยู่ที่อายุเรากรองตนกรองคนกรองงานอยู่หรือว่ากรองชีวิตอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายการตีความฝันนี่ก็ต้องแลว่าอายุเราช่วงนี้ขนาดนี้วัยนี้เป็นวัยอายุเต่าใดพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้เป็นเรื่องที่ก้าวใจกันเป็นสิ่งที่ดีบางคนบางท่านว่าควันดีก็กลายเป็นควันร้ายควันไรก็แล้วแต่ว่าหลวงเกียรติบอกว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราฝันแล้วรู้สึกกลัว ไม่ว่าลักษณะเราเป็นปรือให้เรา เอาไปทำบุญให้ท่านท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นสิ่งที่เราได้ เป็นสิ่งที่เราได้แบ่งปัน ในความฝันนั้นไม่ว่าเราจะฝันในลักษณะพันปรือเราย้ำกับพ่อพี่น้องว่าทุกยุคทุกสมัยพ่อพี่น้องถ้าเรามีธรรมะอยู่ธรรมะก็แปลว่าธรรมชาติสิ่งที่เรารอบข้างเรา มันจะเป็นสิ่งในโลกหน้าโลกนี้ก็แล้วแต่พอเล่งไม่จะเป็นเนื้อน้ำมันจะเป็นโลกลี้ลับ แต่ว่าพุทธศาสนาเราเชื่อกันเรื่องเวียนว่ายตายเกิดท่านผู้ฟังทั้งหลายพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจเรื่องเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักการให้ทาน พ่อแม่พี่น้องย่ามตรงย่ามโรคระบาดในวันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายใส่ก็บอกว่าไปทำน้องเครียดที่วัดเป็นประจำว่า หลวงเครียดใจฝันลักษณะพันนี้ฝันอาตมาก็ตีความฝันว่าถ้าฝันแล้วมีความรู้สึกว่าตื่นอกตื่นอกตกอกตกใจในการในรับนอนตื่นโยงมาทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาเข้าใจในคำว่าตกอกตกใจ ตรงนั้นเราไว้ที่การันตีไว้ก่อนว่าฝันไม่ดี เพราะว่าด้วย ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นพุทธเจ้าสรรเสริญเรื่องความเป็นมนุษย์ว่าผู้ใดเป็นมนุษย์อันประเสริฐเลิศทางปัญญานั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เป็นผู้ที่ว่าต้องเข้าใจในสิ่งที่ว่าเราสติสตังอยู่กับตัวกติก็คือความระลึกได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เป็นพื้นฐานของกายเวทนาจิตธรรมา เรามีสติทุกการทุกเวลาตรงล่วงเคียกระจบมาเล่งว่าตัวสตินี่มันเล่งง่าย เพราะว่าเราต้องใช้ทุกตลอดเวลาทุกลอดลมหายใจท่านผู้ฟังทั้งหลายและความพลังเพรื่อที่เกิดขึ้นนั่นคือลักษณะของการฝันฝันในยังสองแบบท่านผู้ฟังทั้งหลายนอนหลับฝันนี่คือฝันปกติ เนี่ยถ้าเรานึกถึงฝันก็เรียกว่าเนรมิตฝันหรือว่าฝันตอนกลางวัน ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้แรงเรื่องฝันเพราะว่าให้พ่อแม่แต่ตกตกใจมั่งตอนนี้การที่ว่าเราฝันร้ายบางคนก็ว่าฝันร้ายกลายเป็นดีแต่มาเขาเชื่อมันไม่ผิดว่าฝันนี่มันจับต้องไม่ได้ ไม่ว่าไม่เป็นรูปธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ายามที่เราฝันแล้ว โดยกรณีใดๆที่อาตมาได้ยินได้ข่าวได้ทราบมาเป็นประจำว่าการฝันเห็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตรงนั้นเราทำพรือก็บอกว่าพระพุทธศาสนาสอนในเรื่องการให้ทานพระพี่น้องเรื่องการแบ่งปันให้กับสิ่งที่เราฝันเห็นมันอาจจะว่าไม่จับต้องไม่ได้ก็จริงพระพี่น้องแต่ว่าเราสังเกตท่านผู้ฟังทั้งหลายสังเกตเรื่องความฝันสมมติยกตัวอย่างง่ายๆว่า <coughs> บุพเพสันนิวาสก็ดีหรือว่าบุพการีของเราหรือว่าผู้ที่ว่ามีเชื้อสายของเราเองหรือว่าพี่น้องก็เล่นงานง่ายๆท่านผู้ฟังว่า ลมหายใจจากเกินการเสียหายเสียชีวิตเกิดขึ้น ผู้ที่โยใกล้ชิดก็ต้องฝันเห็นสันนา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าความฝันเห็นคนตายนี่ทุกคนก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่พึงปรารถนา แต่ว่าเราไม่สามารถที่ปฏิเสธความฝันได้ ในกรณีปันนี้เราทำปรือท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็อาตมาก็บอกผ่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยไปเลยว่าเราก็ต้องยกจันป่าก้าวไปทำบุญไอ้กับพระสงฆ์องค์สามเณร พ่อแม่พี่น้องผู้ทรงศีลผู้ถือศีลพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบางคนบางท่านว่าฉันไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เปิดพระไตรปิฎกเลยท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องว่าแม้แต่ความฝันใจต้องเปิดพระไตรปิฎกเพราะว่าคนเราพระพุทธเจ้าว่าผู้ใดไม่เชื่อในสิ่งที่เราเป็นก็ดี ผู้ใดไม่เชื่อในสิ่งที่ว่าเรามาเป็นมีผลกระทบก็ดี หรือว่าผู้ใดไม่เชื่อในสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสก็ดีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะใจความว่าเราต้องก่อนหน้าแล้วก็ ว่าทางพิสูจน์พี่น้อง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนในคนว่าอมไม้ต้องเชื่อแล้วเชื่อเลย พี่น้อง พระพุทธเจ้าให้สอนว่าคือการพิสูจน์การที่ว่าเราเอ็นในสิ่งที่ว่าความแต่น่าจะเป็นไปได้มันเป็นตรรกศาสตร์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เมื่อลงเก็ดแรงวันนี้รู้สึกว่ามันจะลึกไปอีกในเรื่องของธรรมะ เลี้ยงตัวสติตัวเดียวนี่พอเป็นอภิธรรมพ่อพี่น้องแต่ว่าตรงนี้เพื่อจะไต่โทษแบบให้เราเห็นว่าเรื่องความฝันเราไม่ต้องตกอกตกใจ มันเป็นหน้าที่ของชาวพี่น้องของเรานี่พ่อแม่พี่น้องตามมาพี่น้องต่างศาสนาในจิตใจวิธีการปองปณีทำได้ไหมเขาทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะความฝันไม่ได้ แบ่งปันเป็นศาสนา ไม่ว่าพี่น้องชาวคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูไรก็แล้วแต่ก็คือเดรมิดฟันอื่นปกติก็ดี นะสามารถที่เราทำตามแต่ว่าประเพณีของแต่ละศาสนาได้ไหมก็ได้ แต่ว่าของแต่ละศาสนาแล้วแต่เป็นทิศทางอันเปลี่ยนอันแตกต่างกันไปพ่อแม่พี่น้องของศาสนานั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามาศาสนาพุทธเราฟันเห็นคนนั้นคนนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรายกข้าวไปวัด ไปก้าวไปวัดก็ก่อนตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนั้นเป็นสังฆทาน เป็นวังเป็นสังฆทานถ้าตั้งแต่เลยเที่ยงไปแล้วจนถึงวันไม่นั้นก็เรียกว่า ไม่เป็นสังฆทานเลย ตรงนี้สำคัญสังฆทานองค์ประกอบไรมั่งกันเล่งกันอย่างเงี้ยไอ้ไงเล่งกันยาวๆก็คือ อาหารว่านข้าว พระภิกษุสามเณรรับเลวสังฆทานนั้นถ้ามาติว่าบริโภคฉันได้ พระแม่พี่น้องตรงนั้นก็เรียกว่าสังฆทาน แต่ถ้าว่าเป็นเครื่องสังฆทานพระแม่พี่น้องที่ ตั้งค่ายอยู่ตาม รานตัวไผ่ท่านผู้ฟังทั้งหลายพระสงฆ์องค์สามเณรรับแล้วผู้ทรงศีลรับแล้ว ก็ถือว่าฉันไม่ได้นั่นเป็นเครื่องสังฆทาน จ่ายซ้อยได้เล็กน้อยท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าไม่ได้เป็นสังฆทาน เพราะว่าตรงนี้ความเข้าใจผิดบางคนบางท่านนี่ ไปวัดอาตมาก็เล่งเป็นประจำว่าสังฆทานเราต้องเข้าใจกับอาหารว่านข้าวพระสงฆ์องค์สามเณรผู้ทรงศีลผู้ถือศีลแล้ว พ่อแม่พี่น้องตรงนี้รับแล้วถ้ามาที่ฉันได้ประทังชีวิตได้ตรงนี้เป็นสังฆทาน แต่ถ้าว่ารับแล้วตั้งเกรงอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่สามารถที่ใช้ประโยชน์ได้นั่นก็จะเป็นเครื่องสังฆทาน ผู้ที่มาถวายอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่านไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่ารังเกียจ ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเพราะว่าทานจิตใจดีแล้วในการทำบุญให้ท่าน แต่ว่าตรงนี้แต่ว่ามันฉันไม่ได้เพราะว่าในตุ้งในทั้งท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์ที่ใช้โยหรือว่าได้ที่มารวมกันแล้วเป็นเครื่องสังฆทาน บางทีก็หมดอายุบางทีก็ใช้การไม่ได้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นไม่ได้ตำหนิตีติงพ่อแม่พี่น้องแต่แรงเพื่อความเข้าอกเข้าใจแรงเป็นสากลแรงเป็นวิทยาทาน เพื่อให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจคำว่าสังฆทาน สังฆทานตรงนี้ประดับปุ๊บจันได้เลยไม่ว่าจะเป็นไรก็แล้วแต่อาหารวันข่าวลงเกียรติเป็นประจำ เพราะว่าจันแล้วพระก็ ปัจเจเวกว่าแม่พี่น้องหรือว่าปัดทรงแต่เล่งเหมือนป่าท่าบ้านเรา ผู้ที่ลงรับไปแล้วพระนี่ได้อัน พระนี่ได้เอ็มพุ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายประทังชีวิตกับการสังฆทานของโยม นะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ล่วงลับไปแล้วที่เราฟันเห็นที่เราทานไปหาหรือว่าเรากำลังทำคุณงามความดีไปสถิตอยู่ในยมโลก ท่านก็ได้รับอานิสงส์ตามรามแต่ว่าผู้ถวายสังฆทานนั้นกล่าวถึงชื่อและก็นามสกุล ที่โยอาศัยก็ว่ากันไปบุพการีก็ดีผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีบุญคุณหรือว่าพวกเพื่อนคู่กันแล้วแต่ว่าเป็นบริวาร ท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้แต่คำกล่าวเป็นถึงความดีท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเป็นอานิสงส์มาถึงการปบการชาติ นั่นแหละในเรื่องสังฆทานพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมาสมุติแปซิฟิกเด็กกว้างใหญ่ไปสั้นก็ยังเทียบเท่าสังฆทานอันตึงผู้ล่วงลับไปแล้วไม่ได้ ความยิ่งใหญ่ไปสั้นตรงนี้นั้นทำใดก็ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ถือว่าเราจะเข้าใจกันเรื่องความฝัน ตรงไหนที่ตรงกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าไม่เข้าใจที่ลงเกียรติแรงลึกไปแม้วันนี้ก็บอกสักนิดว่าเป็นสิ่งที่แรงลึกเพราะว่าพี่ธรรมะ โยมเข้าใจเลยก็ตัดบทต่อความ ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าให้เข้าใจกันยังไงในเรื่องความฝัน บางคนฝันแล้วก็น่าตกอกตกใจแต่ว่า <coughs> ตรงนี้อีกหนึ่งลาวเป็นพี่น้องตุ่มมาอีกหนึ่งว่า ฝันแล้วบางคนเบ้อกัน ละเมอนอนแล้วละเมอ หรือว่าบ้านเราเล่งเหมือนภาษาใต้ว่านอนแล้วเมอ แต่ไม่เสียผู้เสียคนอย่างไม่บางคนเบ้อกินข้าวเป็นหม้อหลังคนเบ้อแล้วยกขึ้นออกเปิดตูออกจากเรือนจากบ้านแต่ในขณะนั้นลับท่านผู้ฟังทางได้ ให้ใช้วิธีการปลื้อที่ต้องแก้ตัวนี้ได้ให้เราไปจับตองเรือตองตัวท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วเรียกเขาไว้ถึง แล้วสังเกตเหตุการณ์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าว่าเราคนเลยนอนอยู่แก่คนละเมอนี่ผมพี่น้องคนที่ไม่เมอต้องตั้งสติก่อนให้ได้ ตรงนี้เป็นอันตรายมามากมายไกลกองเลยครับพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเรื่องการเมอ หรือว่าละเมอเป็นที่เป็นภาษากลาง พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายคนที่จบเมอตรงนี้อาตมาก็แนะนำว่าให้ทำบุญเป็นประจำ แล้วอุทิศไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราละเมอ ที่เราจำความได้ เพราะบางคนมันเป็นธรรมชาติบางคนมันเป็น บุพกรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็อยากว่าบุพกรรมข้ามภพข้ามชาติ เป็นเมื่อนี่แรกไงว่าเป็นจะเป็นเรื่องที่ง่ายท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นไม่ได้ทุกคน บางคนนี่เมื่อกินข้าวเป็นหม้อคนแต่เด็กก็เล่งคนสมัยก่อนก็เล่งแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะโลกใบนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงมหาศาลพ่อแม่พี่น้องไม่ต่างด้านวัตถุต่างด้านเสนาสนะอะไรก็แล้วแต่ วิวัฒนาการความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าธรรมชาติแต่ความจริงมันยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราเห็นตรงนี้เหตุการณ์ตรงนี้เลยเราจะเข้าใจได้ง่ายว่าเราต้องมีธรรมะพ่อแม่พี่น้องธรรมะคือธรรมชาติที่ทิ้งรอบข้างเรา บางคนบางท่านเพราะว่าเราเข้าในปี65เนี่ยธรรมะเป็นประจำแล้วพ่อพี่น้องไม่ใช่เป็นคนที่เก่ง มากมายกายกองเลยแต่ว่าพอจะเข้าใจชีวิตด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลก พ่อแม่พี่น้อง ว่าเราจะก้าวใจเราต้องมีสติอยู่ <coughs> ตลอดโดยเฉพาะเรื่องความฝัน ท่านผู้ฟังทั้งหลายลองเก็บเอามาแลงตรงนี้เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อไรล่ะพี่น้อง ไปวัดตุวันทนเด็กวันเดียวท่านฟันปนันจันฟันปนีลงเกตอาตมาก็รับฟังเหมือนผู้พิพากษาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามาแก้กันหลักแต่วิธีการแก้ของลงเคียดก็พอลาวฟันจบแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนกว้างเป็นตุบเป็นตับร่างนั่งไปได้เป็นเรื่องเรื่องบางคนก็ฟันนิดเดียวท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่มันจับใจได้ใจความ บางคนฟันไม่ใจหมากบางพี่น้องตกใจรกขึ้นโรง บางคนฟันเป็นลักษณะเปรกเปรกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าเกิดเป็นใบน้อยเลยก่อนไว้แต่วันฟันปันนี้ไว้แต่นี้ฟันปันนันไว้แต่นูฟันปันนู แต่ปัจจุบันนี้ตีรวนราคาเดียวกันหมดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฟันเปรกเปรกพอฟันเปรกเปรกอาตมาพอลาวแล้วนึงคำตามเรกที่อาตมาถามศรัทธาญาติโยมว่าอายุเต่าใดเกิดวันไหนท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะอายุอานามเป็นตัวที่การันตีเรื่องความฝันได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันผิดพลาดมั่งก็เป็นเรื่องปกติแต่มันโทกตองมั่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกติ ใจต้องเกลียดแรงเหมือนกับว่า <laughs> เหมือนกับอ้วนก็เรียก ความจริงท่านผู้ฟังทั้งหลายเด็กๆไม่น่าจะฝันว่าการลงลอยไปสู่พ้นแรงความตายพ่อแม่พี่น้องเพราะยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ความคิดความอ่านก็ยังไม่เกิดแต่ปัจจุบันนี้ฝันไปลงลอยในภพในภูมิที่ว่าไม่น่ากลัวท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ยกตัวอย่างการฝันแล้วจำไรไม่ได้คนระตีเตกคาดเดินอยู่คนเดียว ท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ลักษณะของความฝัน ที่อาตมาพบด้วยตัวเองตอนเป็นพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เลยมาบอกกับท่านผู้ฟังว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เสี้ยวไหมท่านผู้ฟังรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารดอดอู้ไหม แต่จริงๆแล้วความฝันเป็นสิ่งที่ว่าเราตั้งไว้ทุกคนในอุดมคติ พ่อแม่พี่น้องของเราแต่ว่าพอรู้อายุคนนั้นอายุอานามตามนี้ควันแต่เป็นนั้นต้องมีวิธีการปันปรือ ท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาขอหลักของ <coughs> คุณธรรมจริยธรรมหลักของพุทธศาสนาเป็นแกนกลางในการตีควันตีความหมายของควัน ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อให้โยมได้บายใจก่อนช่วงแรก แล้วก็ตามกลางก็ว่ากันไปอนาคตก็มาคนว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายก็ไปจบจนตั้ง <laughs> สังฆทาน พ่อแม่พี่น้องไอ้สังฆทานแจกจ่ายทานไปทุกคนทุกแห่งในภพภูมิที่เราทำได้ เอาหลักธรรมคำสอนตรงนี้เป็นสิ่งที่ทอดแสเข้ามาเพื่อจะเป็นจะลมจิตใจใบออกไปใจก่อนบางคนควันไม่ตกอกตกใจจำแหมนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเราสิ่งที่เราคาดไม่ได้ก็คือตัวสติพ่อแม่พี่น้องสติความรึกได้สัมปัญญาความรู้ตัวท่านผู้ฟังทั้งหลายสองตัวนี้ไม่สามารถที่ว่าตัดขาดกันได้ เรามีสติอยู่แล้วความระลึกได้ตลอดเวลา สัมปชัญญะความรู้ตัวพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอีไอหมอไปจักตัวเลยก็คืออีรีความละอายแก่ใจโอตปาความเกรงกลัวต่อบาป เจ้ตัวนี้ถ้ามาติว่าเป็นไม่ใช่พลวันท่านผู้ฟังทั้งหลายเราต้องมีอยู่กับจิตกับใจนั่นก็เรียกว่าธรรมะมีอุปการะมาก ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นว่าใจที่สิ่งที่ว่าความคุ้มครองโลกที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าอีรีกูความเกรงใจ เกรงตัวต่อบาปเกรงกลัวสิ่งที่เราทำและไม่พึงปรารถนาในหมู่ในกนาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ไม่โอตปาตัวนี้ความเกรงกลัวต่อบาปสิ่งที่เราเกิดขึ้น ในยุคปัจจุบันนี้เราก็รู้แล้วกำลังแพร่ระบาดของโควิด -19 ใส่ลงเคสออกมาเปรียบเปรยเข้าไปยุคในเรื่องที่จะแล่ง เพราะไว้พ่อแม่พี่น้องท่านตาญาติโยมทุกคนทุกท่านนี่เราเฝ้าระวังป้องกันกัน ไม่ว่าโลกล้านออกจากรุ่นจากบ้านพ่อแม่พี่น้องเราใส่หน้ากากอนามัยแล้วเราใส่ตัวป้องกันแล้วไรกระดูกมากมายกายกองแล้วเพราะเราก็กลัวความเจ็บความไข้ ความเป็นสัตว์โลก แต่ว่าความเจ็บความไข้เราจะไม่สามารถที่จับต้องได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราต้องทำมาหากินบางคนบางท่านท่านบอกกันแล้วกับท่านว่าเราทำมาหากินตรงนี้พอเป็นแค่พอทำมาหากินมันก็เสี่ยงทั้งหมดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ทำมาหากินเป็นเรื่องปกติของปุถุชนคนเดินดินเหมือนเราท่านพี่น้องแต่ว่าวิธีการป้องกันถ้าสมมติว่าพ่อแม่พี่น้องกำลังต่อสู้เป็นโรคอยู่นี้พ่อแม่พี่น้องอาตมาก็บอกเลยว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ กำลังใจเราก็รอบสังคมก็รอบสถานที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายยกอีไปไหนเราอย่าปกมกมิดอยู่อย่าปกปิดมกมิดอยู่เห็นดูเพื่อนสังคมไทยพระพุทธศาสนาบอกเราว่ามนุษย์ เรานี่มนุษย์โลกนี้เราจะโยกันเป็นสัตว์สังคมเป็นผู้โยคนเดียวไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเราต้องโยสังคมพอเราโยสังคมแล้วเราต้องเคารพสังคมอย่างเคร่งครัดท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราช่วยคนละไม้คนละมือคนละแรงคนละจิตใจอธิษฐานจิตก็ยังดีท่านผู้ฟังทั้งหลายเราช่วยกันผลักดันโควิด -19 นี้ให้ไปจากประเทศเราก่อนแล้วให้พ้นจากโรคนี้ไปได้พุทธศาสนาเน้นเรื่องใจท่านพ่อแม่พี่น้อง เน้นเรื่องความเข้าใจเน้นเรื่องความเสียอกเสียใจเน้นเรื่องความรักษาใจ พ่อแม่พี่น้องถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับโรคโควิด -19 พอโรคโควิด -19 เราต่อสู้อยู่กับใจตั้งแต่2019นี้22เลยท่านผู้ฟังทั้งหลายใจเอาแล้วเวลาเสียปีแล้ว พอเสียปีเราก็ค้นคว้านักวิชาการโดยเฉพาะคณะแพทย์ทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องท่านก็ให้ความรู้ทุกๆวันในการวิธีการป้องกันในวิธีการป้องรักษา พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเรายังขาดตกบกพร่องในการที่ว่าเราดูแลตัวเองท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราไม่ขาดตกบกพร่องดูแลตัวเองบางทีเราออกจากเรือนจากบ้านไปจากความเสี่ยงความเลิศเลอเพรื่อเมื่อความที่ว่าเราพลังเราเพรื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายทำให้โรคนั้นเราไปถึงเรือนถึงบ้านคว้าโพยาตาตัวตลอดไปถึงเด็กแดงละเอียดพี่น้อง ไปกันด้วยหมดท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าโรคนี้มันจับต้องไม่ได้มันไม่มีตัวตนพ่อพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมันก็เลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวบางคนบางท่านว่าฉันนี่ไม่กลัวกลัวจนเกินเหตุไปแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่กลัวจนเกินเหตุแต่มีวิธีการป้องกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่มีใครรู้ว่าตอนเช้ามันจะเกิดอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต พอตั้งคำถามวันนี้เราจะเข้าใจในชีวิตตัวเองว่าตอนเช้าไม่รู้ว่าเป็นอะไร พอเราเป็นยังมาไม่ถึงตอนเช้าบอกอดีต <laughs> บอกการไปทำการท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า ปัจจุบันการอนาคตการและอดีตการไม่ว่าจะล่วงเครียดและลบหน้าลบหลังก็ไปหน้าต่อยหลังก็จริงแต่ว่าสามการนี้ไม่ยอมจะมาไม่ถึงมันคืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันที่เราล่วงเครียดกำลังหนังเล่งกันเจวเจวเจวตรงนี้นั่นคือปัจจุบันแล้ว แต่อดีตที่ผ่านมาลมลุกคลุกคลันก็ดีโชคดีมีใจก็ดีนั่นเป็นอดีตมันแล้วเราไม่สามารถจะยุ่งให้มาเข้าปัจจุบันมาแต่ว่าสามารถจะประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ผมพี่น้อง ท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่คือการที่ว่าแรงธรรมะบอกกับญาติญาติโยมแต่ว่าเป็นคำพูดก็ลองเครียดอาจจะเชื่อถือไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนบางท่านว่าฉันแก้มเป็นสติระลึกได้ทำปัญญาความรู้ตัวอีเร่คือละอายแก่ใจโอตปะความเกรงกลัวทุกสิ่งทุกอย่างอย่างหมดเลยในตัวฉันตามว่าฉันมีธรรมะไหม อาตมาก็บอกผ่านรายการเที่ยงธรรมจากวัดประสิทธิชัยว่าถ้าเรามีสติความระลึกได้ตลอดเวลาแม้ตัวเดียวก็มีธรรมะ แต่ถ้าว่าบางทีพลังเผลอลืมทำเผลอมีสติไม่ตรงนั้นความพลังเผลอ เราต้องดึงสติมาให้เผื่อจะได้แนว <coughs> ทบทวนความคิด ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วต้องตุกตัวที่ว่าเรายั่งแล้วหรือว่าไม้ที่เรากำลังศึกษาค้นคว้าอยู่ ให้เราเข้าใจป่าไม้พ่อแม่พี่น้องแลเวลาหมดแล้ววันนี้พอแรงปลื้นบริท่านผู้ฟังทั้งหลายแลเวลาหมดไว้แล้วก็ต้องก็อำนวยไว้พรในศรัทธาญาติโยมตลอดถึงพนักงานในองค์ทรงจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ปลอดภัยที่เป็นอบายมุขทั้งหมดทั้งเพไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเกลียดอะไรก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแม้แต่ตั้งความคิดอยู่ในจิตในใจก็ให้สิ่งเหล่านั้นจงพ้นจากร่างกายของเราจงพ้นจากความคิดของเราก็ให้มีอนาคตที่สดใสมียศถาบรรดาศักดิ์ในการหน้าที่มั่งคั่งมั่นคงจอจงสิ่งที่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ยังเลวทำให้มีเงินมีทองเหลือใจเหลือกินเหลือเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยปลอดเอดปลอดภัยทุกเพศทุกวัยก็ให้มีความสุขกันทุกๆท่านกับอาตมาล่วงเคียดวัดนาโตมิ่งก็ขอเจริญพร
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับพิญญรุ่งสมัย การ